สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ แฟนเพจนะคะ Facebook เซลพี่นุ่น เอ็ม จี และช่องทาง YouTube เซลพี่นุ่นยืนหนึ่งนะคะ เมื่อกี้นะคะต้องขออภัยด้วยนะพอดีมีสายเข้านะคะ ลูกค้าโทรมานะ เราก็เลยขออนุญาตทำการไลฟ์สดใหม่นะ แล้ววันนี้มุมกล้องอาจจะแปลกตาสักนิดนึงนะ เพราะว่าพี่นุ่นอยู่บริเวณหน้าร้านค่ะ แสงทองแอร์แอนด์ซาวค่ะที่รังสิตเหมือนเดิมเลย วันนี้เรานำพี่ใหญ่ค่ะ กระบะ Extender สี่ ประตูเกียร์ออโต้ค่ะ สีขาวคันนี้ออกมาติดตั้งอุปกรณ์ค่ะ เป็น roll bar Outlander นะคะ วันนี้อาจจะมองมุมกล้องเห็นชัดไหมได้ยินเสียงชัดไหมนะคะ ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะคะ คอมเมนต์นะคะ ผ่านใต้ไลฟ์นี้ให้พี่นุ่นหน่อยนะ และเดี๋ยวพี่นุ่นจะพากลับมุมกล้องนะคะ ชมบรรยากาศนะคะ บริเวณในร้านนะของร้านแสงทองนะ เพราะว่าวันนี้ต้องรีบตั้งกล้องเลยเพราะว่าพี่ๆที่ร้านทำงานกันรวดเร็วมากๆ เราจะติดแค่ roll bar Outlander เท่านั้นแต่เราจะพามาชมอุปกรณ์นะคะ ของร้านว่าถ้าซื้อรถกับเซลล์พี่นุ่นนะคะ ตอนนี้จัดโปรไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าของ Outlander กันชนหลังคอกเหล็กนะคุณลูกค้า หรือจะอยากได้เป็นอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ แบบออฟโรดนะจัดเต็มมากๆก็สามารถนะคะ ดูไลฟ์นี้นะคะ คอมเมนต์ผ่านใต้ไลฟ์นี้ไว้ได้เลย เพราะตอนนี้บอกเลยว่า ราคาค่าตัวน้องน่ารักมากๆ คันนี้เป็นของลูกค้านะคะ จากจังหวัดพิจิตรนะคะ ของพี่คุณพี่พิชัยนะคะ ที่เราจะมีฤกษ์เดินทางกันไปส่งมอบกันวันที่ สิบเจ็ด นะ ก็คือยังประมาณวันที่ สิบเจ็ดอ่ามกราคมนี้เป็นคันแรกของปีเลย จะเดินทางนะคะ ส่งตรงถึงหน้าบ้านที่จังหวัดพิจิตรเลย เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ พาชมบรรยากาศนะคะ การติดตั้งอุปกรณ์ของพี่ๆในร้านนะคะ แสงทองว่าวันนี้เขาติดตั้งอุปกรณ์กันแบบมือชำนาญมากๆ เป็นแบบช่างผู้ชำนาญในการติดตั้งอุปกรณ์เลยนะคะ ขออนุญาตกลับมุมกล้องนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เมื่อกี้เรามีการไลฟ์กันไปแล้วนะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเกิดอุบิเหตุนะคะ สักนิดนึงนะคะ คือพี่ๆเขาทำงานกันรวดเร็วมากๆ อยู่บริเวณหน้าร้านนะคะ อาจจะมีเสียงอุปกรณ์นะคะ รบกวนสักนิดนึงนะคะ แต่ว่าเราจะมาให้ดูนะคะ การทำงานของพี่ๆช่างนะ นี่เลย ร้านแสงทองแอร์แอนด์ซาวค่ะ อยู่ตรงรังสิตนะคะ เซลพี่นุ่นค่ะจะนำรถมาติดตั้งอุปกรณ์ที่นี่กัน ต้องบอกว่าช่วงนี้นะจะเป็นที่ทำงานนะคะ ที่ที่สองเลยของทางพี่นุ่นเลยนะ เปลี่ยนจากร้านไดโน่อ่ะแต่ต้องบอกว่าตอนนี้เราจัดโปรนะ สองหมื่นเก้าพัน นะ แต่งแม็กยี่สิบ ใส่กันชนหน้า ใส่กันชนหลังของ Outlander นะ ใส่ครอบกระจังหน้านะคะ โปรแค่ สองหมื่นเก้าพัน แต่งเต็มนะคะของ Outlander ได้เลยนะ คันนี้เป็น เอ็ม จี นะคะ Extender กระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ค่ะ ยกสูงขับ สอง นะคะ ย้ำว่าขับ สอง ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้ได้รับส่วนลดสูงสุด สามแสน บาท เหลือเพียง ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ นี่เลย มีพี่ลูกค้านะคะที่มาติดอุปกรณ์นะ แวะเวียนเข้ามาดูรถของเราด้วย บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆค่ะ กับตัวกระบะ Extender นะคะ อยู่บริเวณหน้าร้านเสียงดังสักนิดนึงต้องขออภัยนะคะ คันนี้ลูกค้าได้รับส่วนลด สามแสน ค่ะ ลดไปในราคาตัวรถเลยอ่ะเดี๋ยวให้พี่ๆเขาทำงานกันก่อนเพราะว่าข้างในค่อนข้างที่จะเสียงดังนะคะเราจะมีการติดตั้งนะตัว Outlander ซึ่งเป็นตัว roll bar ค่ะตัวนี้นะคะเป็นรุ่นคลาสสิกแขนยาวที่บอกเลยว่าเป็นรุ่นที่นิยมที่สุดนะในตอนนี้นะสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถกับ เอ็ม จี Milestone สาขาลำลูกกานะคะที่มี plan นะจะออกรถบอกเลยว่าอันนี้เราติดตั้งให้แบบนี้เลยค่ะ ดูดูอุปกรณ์นะคะเช็คอุปกรณ์นะคะเช็ครายละเอียดงานให้ทุกชิ้นก่อนการติดตั้งเลยนี่เลย รุ่นนี้บอกเลยว่าแค่ roll bar อันเดียวติดบริเวณ กระบะท้ายของตัว Extender นะก็ทำให้รถคันนี้ดูสวยแล้วก็โดดเด่นมากๆเลยตัวร้านนะคะต้องบอกว่าร้านแสงทองแอนด์ซาวเนี่ยเขาเป็นร้านที่อุปกรณ์ครบครันมากๆอยากจะแต่งรถจัดเต็มไม่ว่าจะเป็น roll bar นะหลังคาเออตะแกรงเหล็กนะคุณลูกค้าเป็นราวหลังคาบันไดด้านข้างหรือจะอยากได้เป็นกันชนท้ายบอกเลยว่าอุปกรณ์ครบจัดเต็มมากๆนี่เลยและก็มีหลากหลายยี่ห้อไม่ว่าจะเป็นของ Outlander ค่ะของ Rhino นะคุณลูกค้าดูสิคือบอกได้เลยว่ามันมีแบบ หลากหลายรุ่นมากๆซึ่งพี่นุ่นอะทำยู ไลฟ์สดค่ะที่ร้านเนี้ยหลายครั้งมากๆแล้วนะเพราะว่าเรามีการนำรถมาติดตั้งอุปกรณ์กันให้ที่นี่นะและต้องบอกเลยว่าพี่ๆทำงานกันรวดเร็วมากๆคือใช้เวลาติด roll bar เนี่ยไม่ถึงครึ่งชั่วโมงคุณลูกค้าประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะก็เสร็จแล้วนี่เลยค่ะอุปกรณ์ภายในร้านตัวนี้นะใครที่อยากจะได้แบบสาย camping ค่ะเป็นแบบว่า off-road camping นะเป็นตะแกรงนะคะหรือตะแกรงเหล็กวางของนะคะบริเวณหลังคาหรือราวเหล็กนั่นเอง rack หลังคาอ่าว่าเป็นตะแกรงหลังคาของไรโน่นะบอกเลยว่านี้สวยอ่ะอยากจะทำจัดโปรอันนี้ก็จังเลยใครที่อยากได้นะคะเข้ามาหาพี่นุ่นเลยนะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัวคอกเหล็กนะคะที่นี่มีตัวคอกเหล็กของไรโน่นะคะบอกเลยเอ้ยของตัว Outlander บอกเลยว่าสวยมากๆวันเราเสนอราคาไปกับลูกค้าท่านหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวรอลูกค้าตอบกลับมาน่าจะมีโอกาสนะคะได้ทำการแต่งนะได้เลยค่ะแม่เดี๋ยวนุ่นขอเป็น contact เจ้าของร้านมาไว้นะคะได้เลยค่ะเดี๋ยวขอพี่นุ้ยเจ้าของร้านให้นี่เลยค่ะตัวนี้จะเป็นบันไดด้านข้างคุณลูกค้า แต่ว่าตัวบันไดด้านข้างนะคะที่ติดตั้งมาจากโรงงานค่ะติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วตัวนี้จะเป็นวัสดุ พี พี หรือโพลีพีอินเป็นพลาสติกเนื้อแข็งนะคุณลูกค้า ทนทานแข็งแรงและใช้ไปนานๆไม่เป็นสนิมแน่นอนแต่ใครอยากจะได้แบบจัดเต็มอ่ะแต่งแบบ off-road style เลยก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นบันไดข้างแบบนี้ได้เลยคุณลูกค้ามีให้เลือกหลากหลายยี่ห้อหลากหลายงาน Outlander Rhino นะคุณลูกค้าหรือใครจะอยากได้เป็นงานไหนก็ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะบอกเลยว่าที่นี่เขาอุปกรณ์จัดเต็มครบครันแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูกันชนท้ายกันบ้างนี่เลย เซลพี่นุ่นทำโปรนะคะกันชนท้ายนะนี่เลยพามาดูงานใกล้ๆนะสำหรับใครที่มาดูไลฟ์นี้ต้องบอกเลยว่า ไม่พลาดแน่นอนนะคุณลูกค้าได้ดูอุปกรณ์กันแบบใกล้ๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นกันชนท้ายของ Outlander นะคะพร้อม ที่จูงเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวจูงลากอะตัวลากจูงเออตัวลากจูงแบบนี้เลยคุณลูกค้าอันนี้เป็นของ Outlander นะงานนี้เลยลูกค้าบอกเลยพี่นุ่นทำโปรโมชั่นนะคะใช้เงินออกรถ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะใส่กันชนท้ายเท่ๆแบบนี้นะพร้อม roll bar นะ Outlander และแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะบวกยาง all terrain นะบอกเลยหล่อแน่นอนนะคะหรือนี่จะเป็นบริเวณกันชนหน้านะคะ คือสวยมากกันชนหน้าของ Outlander เท่จังเลยอันนี้เลย และก็มีของ Rhino แบบนี้เลยคุณลูกค้า นี่เลย บอกเลยว่าอุปกรณ์เขาจัดเต็มมากๆค่ะ นี่เลยมีให้เลือกเลือกกันแบบว่าหลากหลายจริงๆนะ สำหรับตัวกันชนหลังนะคุณลูกค้า แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นนี่เลยอันนี้เป็นของ ลูกค้าเซลล์พี่นุ่นนะคะพี่อภิสิทธิ์ใครจำพี่อภิสิทธิ์ได้บ้างเอ่ยที่ไปส่งรถกันที่เคหาร่มเกล้านี่เลยค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่อภิสิทธิ์จะมาติดตั้งนะคะหลังคาแครี่บอยนะคะที่ร้านของแสงทองแอร์แอนด์ซาวนะคะพี่เจ้าของร้านน่ารักมากๆพี่นุ้ยนะตัวนี้ทำการจองสินค้าประมาณสิบห้าวันนะคะจองมาตอนปีใหม่นะเนี่ยวันที่สิบห้าพรุ่งนี้พี่อภิสิทธิ์จะเข้ามาติดตั้งตัวหลังคาแคลิบอยรุ่นนี้เป็นตัวซีรีส์ห้านะคุณลูกค้าบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะออกรถไปแล้วนะคะก็ยังสามารถมาติดตั้งอุปกรณ์ได้คุณลูกค้าสนใจเป็นแบบไหนก็ทักหาเซลล์พี่นุ่นได้เลยนี่เลยคืออุปกรณ์ออฟโรดมันเยอะมากๆคุณลูกค้าอยากแต่งแบบจัดเต็มจัดหนักจริงๆนี่เลยราวหลังคาตะแกรงวางของ สวยอ่ะดูสิ บอกเลยว่าที่นี่อุปกรณ์เขาค่อนข้างที่จะครบครันนะคะและเดี๋ยวเราจะพามาดูนะคะภาพบรรยากาศของพี่ๆนะคะของ ร้านนะซึ่งตอนนี้กำลังที่จะนำตัว roll bar ของเรานะขึ้นบริเวณหลังกระบะเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลยคุณลูกค้า ใครสนใจอยากได้รายละเอียดนะคะสามารถพิมพ์คอมเมนต์นะคะเข้ามาบริเวณใต้ไลฟ์นี้ได้เลยนะคะบอกเลยว่าพิมพ์เข้ามาในไลฟ์นี้ได้เลยนะคุณลูกค้า นี่เลยสามารถสอบถามรายละเอียดกันได้โปรโมชั่นที่พี่นุ่นจัดอยู่ตอนนี้ค่ะ เป็นโปรนะคะออกรถ สองหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมของแถมจัดเต็มค่ะไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะบวกยาง all terrain นะซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้ได้การรับประกันแบตเออได้ได้การรับประกันยางค่ะสองปีหรือ ห้าหมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะในหนึ่งร้อยวันค่ะยังได้เหมือนกันเลยค่ะบะเอ่อบวมระเบิดนะคะหรือแตกนะคะเราเปลี่ยนเส้นใหม่ให้ทันทีค่ะคุณลูกค้าและก็จะได้เป็นตัว roll bar Outlander ค่ะ กันชนหลังค่ะที่เป็นรุ่นนี้เลยนี่ ถ้าจำไม่ผิดคือรุ่นนี้เลยค่ะอ่าแบบนี้เลยเราก็จะแต่งตัวครอบกระจังหน้าค่ะ ซึ่งตัวครอบกระจังหน้าเนี่ยถ้าเป็นที่ติดตั้งมากับตัวรถเนี่ยมันจะเป็นตัวครอบกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมคุณลูกค้าแบบนี้ค่ะ แต่เราจะใส่สีดำเข้าไปให้นะอ่าทำให้รถมันดูดุดันนะสำหรับลูกค้าที่บอกว่ากลัวจะเป็นรอยอ่าคันนี้พี่ฮาร์ปลูกค้าที่ออกสี่คูณสี่กับพี่นุ่นไปก็เข้ามาใส่ตัวครอบกระจังหน้านะคะเป็นของ S Sporty ค่ะ กระจกมองข้างค่ะ เราก็ใส่เป็นสีดำให้ค่ะ นี่เลย ตัวที่ติดตั้งมาจากโรงงานจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่ตัวครอบกระจกสีดำไปให้นะ และบอกเลยว่าล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ลายล้อแม็กมีให้เลือกมากจริงๆลูกค้ามากกว่า สามสิบ ลายเลยนะตอนนี้ น้องแทนร้านไดโน่นะคะ น้องชายที่น่ารักของเรานะ อัปเดตนะ รูปล้อแม็กมาเมื่อเช้าบอกเลยว่าสวยมากๆ แล้วก็พอแต่งออกมาจัดเต็มเลย นี่เลยค่ะตอนนี้ค่ะ พี่ๆทีมงานช่างเอาตัว roll bar ขึ้นเรียบร้อยแล้ว คือสี่ประตูอ่ะแค่ roll bar อันเดียวอ่ะพี่นุ่นว่าสวยแล้ว แล้วก็หล่อแบบครบเครื่องหล่อแบบจบเลยค่ะ นี่แค่ roll bar นะ คันนี้เราจะติด roll bar ให้ลูกค้าเป็นของ Outlander รุ่นคลาสสิกแขนยาวสีดำแบบนี้ แค่ roll bar ก็หล่อแล้วค่ะสำหรับ MG Extender สำหรับลูกค้าที่บอกว่าพี่ไม่ค่อยได้ใช้พี่ไม่พี่นำรถไปใช้งานอ่ะตัวนี้เอาลูกค้าบอกเลยว่าแค่ใส่ roll bar ก็หล่อแล้วอ่ะเหมือนสี่คูณสี่เลยอ่ะนี่เลย พี่ทำงานกันเร็วมากๆ และร้านแสงทองแอร์แอนด์ซาวเนี่ยเขาเป็นร้านที่ต้องบอกว่าอยู่ยาวนานมากๆ มากับการแต่งรถสไตล์ออฟโรดของทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะ และปีนี้ค่ะ เอ็ม จี My Zone สาขาลำลูกกาของเรา ก็เข้ามาใช้บริการนะคะกับพี่นุ้ยนะคะ กับร้านแสงทองแอร์แอนด์ซาวเนี่ยการแบบอุ่นหนาฝาคั่งต้องพูดอย่างนี้บอกเลยว่ารถที่แต่งหล่อๆจากทาง เอ็ม จี My Zone สาขาลำลูกกาไปเนี่ยทุกคันนะคะ ออกจากร้านนี้แทบจะทุกคันเลยนะ เพราะว่าอุปกรณ์มันค่อนข้างที่จะครบนี่เลย น้องใส่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้ดูบริเวณด้านหลังกันสักนิดนึงทำงานกันเร็วมากๆ เดี๋ยวเราจะได้ปิดไลฟ์กันแล้ว วันนี้บอกเลยว่าต้องรีบไลฟ์เลยเพราะว่าพี่ๆนะคะ ช่างที่นี่ทำงานกันเร็วมากๆ นี่เลย เป็นตัว roll bar นะคะของ Outlander นี่ ตัวอักษรค่ะ nameplate เป็นสีแดงแบบนี้คือมันสวยมาก และรถคันนี้เป็นสีขาวคุณลูกค้า บอกเลยว่ามันครบจบจริงๆอ่ะเดี๋ยวดูด้านหลัง นี่เลยค่ะ นี่เลย นี่เลย กระบะ liner ค่ะของ เอ็ม จี นะคะ แบบนี้ขอบค่ะ เซลล์พี่นุ่นติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วคุณลูกค้า อ่า นี่เลย เดี๋ยวรอเก็บรายละเอียดนะคะ เก็บงานกันอีกสักนิดนึงนะคะ เราก็จะนำรถนะคะ กลับไปแต่งกันต่อค่ะ คันนี้จะมีติดฟิล์มค่ะ เป็นฟิล์มบราวน์ฟุ้งเซรามิกรับประกัน เจ็ด ปี บานหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ กล้องบันทึกการขับขี่หน้าหลังค่ะ พรมกระดุมค่ะ พรมปูพื้นแท้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ติดตั้งให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานแน่นอนนะคะ และเดี๋ยวเราจะอัปเดตค่ะ การถ่ายไลฟ์สดนั่นแหละ วันที่เรานำรถไปส่งกันที่จังหวัดพิจิตรนะ คันนี้บอกเลยว่า พี่พิชัยนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ เลือกนะคะ ใช้บริการรถสไลด์นะโอเค เดี๋ยวพี่นุ่นขออนุญาตตั้งกล้องนะคะ เพราะวันนี้ต้องขออภัยด้วยลูกค้า เป็นเซลล์สู้ชีวิตมาก เราลืมเอาขาตั้งกล้องมา อ่า นี่เลย อ่ะ เห็นหน้าชัดเจนไหมเอ่ย แสงไม่ย้อนนะ ขอพี่นุ่นตั้งกล้องดีๆสักครู่นะคะ สงสารตัวเองเหมือนกัน เป็นเซลล์ที่สู้ชีวิตมาก เซลล์สาวสู้ชีวิตมากช่วงนี้ อ่า แบบนี้ละกันนะ โอเค วันนี้ต้องบอกว่าขอบพระคุณนะคะ ลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนี้ของเซลล์พี่นุ่นนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ติดตามนะคะ ช่องทางเพจ Facebook เซลล์พี่นุ่น เอ็ม จี ค่ะ และก็ช่องทาง YouTube ค่ะ เซลล์พี่นุ่นยืนหนึ่งนะคะ หรือจะโทรศัพท์สายตรงมาที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ สอง สาม สอง แปด ค่ะ เซฟเบอร์นะคะ ขึ้นไลน์ทันทีก็ทักมาสอบถามรายละเอียดกับเจ้าตัว เอ็ม จี Extender กระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะ ยกสูงนะคะ คันนี้ขับสองนะคะ ต้องบอกว่าเหลือแค่ขับสองแล้วนะ ขับสี่รถหมดเรียบร้อยแล้วนะ อยากได้เป็นโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มอะไรก็สามารถคอมเมนต์นะคะ ผ่านใต้ไลฟ์นี้หรือจะ inbox เข้ามานะคะ ทั้งสองช่องทางได้เลยนะคะ ขอบพระคุณสำหรับลูกค้านะคะ ที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนี้มากๆเลย เดี๋ยวหลังจากรถคันนี้แต่งหล่อๆนะคะ เตรียมพร้อมส่งมอบเมื่อไหร่ พี่นุ่นจะมาไลฟ์อัปเดตก่อนการส่งมอบให้อีกนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ